สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ คลิปนี้เรายังคงอยู่ในโครงการเราชนะ วันนี้จะมาเปิดวิธีการใช้สิทธิ์เราชนะนะคะ วิธีการใช้สิทธิ์เราชนะบนแอปเป๋าตังนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชั่นเป๋าตัง มีการรองรับทั้งระบบ iOS และ Android ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ฟรีนะคะ มาดูวิธีการใช้สิทธิ์เราชนะบนแอปเป๋าตังนะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมาไว้ที่เครื่องแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปที่แอปเป๋าตังหน้าหลักของ G Wallet และกดแบนเนอร์เราชนะ ไปที่ขั้นตอนที่2นะคะ อ่านรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลที่เขามีมาให้อ่านและกดยินยอม ข้อตกลงและเงื่อนไขนะคะ และกดตกลง ไปที่3นะคะ ระบุจังหวัดที่จะใช้สิทธิ์หรือถิ่นที่อยู่ของเรานั่นเอง และ 4 ยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบันนะคะ 5 ก็จะกลับมาที่หน้าหลักเราชนะ ต่อไปมาดูวิธีสแกน QR ของเราชนะจากร้านค้าถุงเงินนะคะ ไปที่ขั้นตอนแรกนะคะ กดเข้าไปที่แอป เป๋าตัง กดแบนเนอร์เราชนะ 2 กดปุ่มสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์นะคะ และ 3 สแกน QR ร้านค้าถุงเงิน 4 ตรวจสอบยอดเงินของสินค้าและบริการว่าตรงตามราคาที่เขาแจ้งเรามาหรือเปล่านะคะ 5 ระบุพิน 6 ตัวเพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ และ 6 สลิปหลักฐานการใช้สิทธิ์บันทึกลงมือถืออัตโนมัตินะคะ มาดูวิธีการใช้งานแอปถุงเงินบ้างนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ขั้นตอนแรกเลือกรับเงินผ่านโครงการเราชนะ ขั้นตอนที่2 เลือกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ไปที่ขั้นตอนที่3 สแกนบัตร ขั้นตอนที่4 กรอกจำนวนเงิน ไปที่ขั้นตอนที่5 ยืนยันการชำระเงินนะคะ 6 ใส่พินหรือสแกนใบหน้านะคะ แนะนำให้ใส่พินจะง่ายกว่าสแกนเนาะ และ 6 ผลการทำรายการนั่นก็คือทำรายการสำเร็จนะคะ มาดูแอปเป๋าตังหรือ G Wallet กันบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการเลือกรับเงินผ่านโครงการเราชนะ ขั้นตอนที่2 เลือกเป๋าตัง G Wallet นะคะ ขั้นตอนที่3 กรอกจำนวนเงิน และ 4 QR รับเงินนะคะ อย่าลืมนะคะ ดาวน์โหลดแอปถุงเงินได้แล้วทั้งระบบ iOS และ Android ฟรีนะคะ